สวัสดีนะครับ Attawit Champian จากเพจ Duck Ham by Balos เพื่อนๆกำลังดูผมอยู่ 2 ช่องทางนะครับ ตอนนี้ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับทาง YouTube ก็จะเป็นความละเอียด 4K นะครับสำหรับเพื่อนที่อยากจะดูชัดๆละเอียดละเอียด ดูขั้นตอนการทำงานที่มองเห็นแบบ หลายๆ จุดให้ชัดเจนนะครับ ก็ดูได้ทาง YouTube นะครับ จะเป็นวิดีโอแบบ 4K นะ โอเค เดี๋ยวให้ดูปัญหาก่อนนะครับ สำหรับ เครื่องตัวนี้มีปัญหาก็คือฟิล์มหน้าจอเขาคล้ำ นะครับ เบื้องต้นอาการจอจางเราแก้กันไปแล้วในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ส่วนในคลิปนี้ เราจะแก้จอคล้ำเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ตัวหนังสือชัดแล้วก็จริง แต่ว่าเวลาที่เราเอียงๆเห็นไหมฮะ มันดำเห็นไหมครับ มันดำแล้วมันก็ออกเป็นสีม่วงๆใช่ไหมฮะ อันนี้เกิดมาจากฟิล์มหน้าจอนะครับ การหักเหเขาผิดไปแล้ว เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแก้ไขกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องไฟด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะเปลี่ยนไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ไฟเขาดัดแปลงมาแล้ว เปลี่ยนเป็นหลอดสีเขียวนะครับ ที่เปลี่ยนเพราะว่าผมเชื่อว่าตัวปัญหามันเกิดมาจากไฟเดิมเดิมๆของเครื่องเนี่ย มันทะลุออกมาที่ ความคล้ำของฟิล์มไม่ได้นะครับ ฟิล์มมันคล้ำมันก็เลยออกมา ให้เห็นชัดๆไม่ได้นะครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเปลี่ยนไปเป็นสีขาว นะครับ มันก็จะ ผมว่ามันจะดูชัดกว่านี้นะครับ โอเคไปเลยนะครับ แยกส่วนของการทำงานกันเลย ผมจะแกะบอร์ดหน้าออกมานะครับ แล้วก็ส่วนนี้ครับ มันจะมีล็อกอยู่ 4 จุดใช่ไหมครับ ล็อกจออ้อบอกเพื่อนก่อนนะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ ว่าจอจางเกิดมาจาก จอไม่แน่นนะครับ จริงๆไม่เกี่ยวนะครับ เป็นที่ผลึกเลย บางคนก็ไปใช้วิธีแบบนี้ครับ พยายามบีบตัวล็อกหน้าจอให้มันล็อกแรงๆ เพื่อทำให้ หน้าจอมันแนบมากกว่าเดิมนะครับ มันแทบไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ แล้วก็ผลเสียก็คือทำให้ผลึกเขา อาจจะมีปัญหาได้ ไม่แนะนำนะครับ แก้ให้ถูกจุดนะครับ จอจางก็ไม่เปลี่ยนก็ทำวงจรนะครับ อันนี้ผมทำวงจรมาแล้ว อันนี้นะครับ สีเหลืองๆตรงนี้นี่แหละ นี่มันหลุดลงไปนะ อันนี้เป็น <coughs> ท่อหดนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยสักครู่นะครับโอเค ด้านหลังของชุดจอนะครับ จะมีเลนนะครับ เอาไปไว้ก่อน นะครับ แล้วก็จะมี เนี่ยจริงๆเขาแกะ เอาตัวกันแสงออกนะครับ เพราะเขาอยากให้แสงออกไปมากๆนะจริงๆไม่ควรแกะนะครับ เพราะว่าหลอดไฟมันจะไปโดนในนี้โดยตรงแล้วแสงสวยมันจะไม่ดีเลยมันจะไม่ค่อยสวย นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะ <laughs> หาอะไรมา ทำแทนให้เขาได้นะเอาไม่เป็นไรมาดูงานของเราก่อนดีกว่า นะครับนี่คือผลึกนะครับผมแยกเอาหมอนรองจอออกไปก่อนนะ อ่ะ วิธีการทำงานนะครับเรา เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนทีละ1มิติโทษทีทีละ1ด้านนะครับผมจะเปลี่ยนด้านหน้าก่อนเดี๋ยวผมสะท้อนเพื่อนๆดูนะเห็นไหม เห็นเงาที่มันเกิดมาจากฟิล์มเห็นไหมฮะ เนี่ยที่เป็นลอนเป็นลอนอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็คือฟิล์มด้านหน้าหมดอายุ นะครับเราใช้ มีดโกนนะครับ ผมใช้มีดโกนยี่ห้อนี้เลยครับ อันนี้ใช้มีดเก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวลอก เอา ฟิล์มออกมาก่อนชั้นหนึ่งอ่ะอันนี้ผมเอาฟิล์มออก ตอนนี้ ผมเอาฟิล์มออกนะครับ แต่ว่า ยังมี กาวยังอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องเอากาวออกด้วยนะครับอันนี้แยกฟิล์มออกมาก่อน นะครับ อ่ะเอากาวออกใช้มีดโกนใหม่นะครับ ให้เพื่อนดูนะครับข้อดีของมีดโกนยี่ห้อนี้นะ มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายแบบนี้เพื่อนดูนะ เห็นไหมครับง่ายๆเลย นี่ผมไม่ได้กดแรงเลยนะ แค่แทบจะแค่เอานิ้ววางเฉยๆนะครับ มาดูครับจอมันคล้ำได้ยังไงก็เพราะว่า กาวมันหมดอายุ นั่นเองนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมครับ กับกระดาษขาวนะ เนี่ยครับความคล้ำออกมาจากตัวกาว หลังจากนี้ก็มา ทำความสะอาดด้านหน้านะครับ แป๊บนึงนะ ผมจะ เอากาวออกมาให้หมดนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาวิธีนี้ไปแก้ไขกับจออื่นๆได้นะครับรีโมทแอร์ได้นะ รีโมทแอร์ที่บ้านผมก็ ซ่อมวิธีนี้ครับ ให้มั่นใจว่าเราเอากาวออกให้หมดนะครับเพราะว่าไม่งั้นเวลาติดแล้วมันจะไม่แนบสนิท ไม่แนบปุ๊บสักใช้ไปสักช่วงหนึ่งมันก็จะเด้งออกมานะครับก็จะดูไม่สวย เอาละ หน้าจอเครื่องมือมัลติมิเตอร์นะครับอาการเป็นแบบนี้แหละ คล้ำๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขา หมดอายุแล้วนะครับบางทีโดนแสงแดดมากๆก็เป็นอาการนี้นะ เนี่ยครับวิธีการทำงานของผมนะครับถ้ามีดโกนเราคมสักอย่างนะไม่ต้องเอาน้ำยา อะไรไปเช็ดเลยครับ นะครับหมดแล้วไม่มีคราบอะไรเลย ต่อไปติดฟิล์มด้านหน้านะครับเราจะใช้ฟิล์มแบบใสนะ แต่ต้องเป็นฟิล์มโพลาไรซ์นะครับแบบนี้ เพื่อนๆถ้าหาฟิล์มไม่ได้เนี่ยส่งข้อความมานะครับ แล้วก็ติดให้ถูกมิติด้วยนะครับ โอเคติดด้านนี้นะ วางจอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปตัดฟิล์มสักครู่นะครับให้ได้ขนาดตามต้องการก่อน สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมฝากช่วยแชร์ ให้ผมด้วยนะ ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมกำลังตัดฟิล์มเนี่ยกำลังตัดฟิล์มอยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ จะได้ไวๆนะครับ ตัดฟิล์มไม่มีความลับอะไรเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมตัดให้ดูก็ได้นะ นะครับแค่เล็งแล้วก็ตัด แค่นั้นเอง ตัดตามแนวเดิมเลยครับ ตัดแนวเดิมตัดขนาดเดิมนะครับมันจะได้มิติที่เหมือนเดิมเวลาที่เราลงไปติด มาดูวิธีในการติดฟิล์มนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งให้มั่นใจนะครับว่าไม่มีฝุ่น ไม่มีผงอะไรลงไปโดน ที่ผลึกนะครับหลังจากนั้น ที่ด้านหลังของฟิล์มครับชั้นกาวเนี่ย ลอกเอาแผ่นกันกาวออก แล้วเราก็เตรียมที่เราจะเอาไปวางติดนะครับเพื่อนๆดูนะผมเอามืออีกข้างหนึ่งจับไว้อยู่นะครับ แล้วก็ลงแบบนี้ครับ สักครู่นะครับ เอาจริงๆนะวิวนี้ผมทำงานไม่ถนัดเลยนะแต่ว่าถ้าจะทำให้กล้องมันถ่ายชัดๆผมต้องวางไกลๆตัวนะครับอ่ะ โอเคนะครับแล้วก็วางแล้วก็กลิ้งนิ้วลงไปแบบนี้ อ่ะโอเค ใช้สันของ ตรงด้านนี้นะครับ ลูดไม่ลูดแรงนะทิ้งแค่น้ำหนักนิดเดียวนะครับลงไปเพื่อทำให้ ฟิล์มเขาแนบลงไปกับตัวจอเท่านั้นเอง อ่ะเรียบร้อยหนึ่งด้านแล้ว ให้เพื่อนๆดู เห็นไหมครับคราวนี้เหลือแค่ด้านหลังละเนี่ยเอียงแล้ว ความคล้ำเริ่มน้อยลงไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนด้านหลังกันด้วยนะครับ ด้านหลังเหมือนเดิมครับลอกออก ใจเย็นนะครับ โอเค แล้วก็ เอาชั้นกาวออกนะครับ อึบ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  เนี่ยครับความคล้ำอยู่ตรงนี้ ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ผมมักจะใช้มือถือวางด้านล่างเพราะว่าจอเขาดำ เวลาที่เราทำงานเราก็จะเห็นชัดนะครับ หมายถึงเห็นว่ามันมีฝุ่นมาเกาะอีกไหมอะไรแบบนี้ครับ มีดโกนยี่ห้อนี้ดี ตรงที่มันคมมากนะครับแต่ก็มีข้อเสียหนึ่งเรื่องก็คือ เขาหมดคมง่ายมากถ้าเราไปโดนแรงๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย บางส่วนหมดคมไปแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเหลือแค่ฝุ่น ตรงนี้นิดนึง โอเค คราวนี้ฟิล์มด้านหลังก็ต้องไปตัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผม ตัดสักครู่นะครับ ขอเล็งก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ ตัดเหมือนเมื่อกี้นี้เลย เพียงแค่ว่าฟิล์มด้านหลังจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นแบบสะท้อนได้นะ เดี๋ยวผมตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ เอาละโอเค อันนี้ฟิล์มด้านหลังนะครับผมไปเทียบมาแล้วนะ แกะเอาตัวเทียบออกก่อน <coughs> โอเคฟิล์มด้านหลังก็จะมีชั้นกาวเหมือนกันนะครับก็ เอากันกาวออก หรือแบบนี้นะครับแล้วก็วางลงไป ทำแบบเดิมเลยครับ เอาละ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ ดูเหมือนตอนซื้อเครื่องใหม่เลยใช่ไหม เดี๋ยวผมเล็งด้านหน้านิดนึงเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ผมติดพลาดนะ มีฝุ่นเข้าไปนิดนึงนะครับ ตรงด้านนี้มีฝุ่นนิดเดียว เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่เอาติดใหม่ดีกว่าสักครู่นะครับ อย่าไปเสียดายนะครับเพราะว่า มัน ไม่คุ้มเลยนะครับ บางทีเราเสียดายแล้วเราก็นิดหน่อยเอาประกอบดีกว่านะครับ ปรากฏว่าใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว ฟิล์มมันเด้งนะครับ เสียเวลาเหมือนเดิมเลยคราวนี้หนักกว่าเดิมอีกเพราะต้องแกะหมด เพราะนั้นก็ให้ชัวร์ไปเลยนะครับเอาใหม่ สะท้อนหน่อยนะเพื่อนๆขออภัยนะครับ เดี๋ยวผม ตัดฟิล์มก่อนนะ โอเคแนวนี้นะครับ แนวนี้จะผิดเห็นไหมครับต้องแนวนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะเพื่อนผมกำลังตัดฟิล์มด้านหน้าอยู่นะ อากาศร้อนไหมครับ โอเคนะครับ ได้ละ ติดเลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ดูเหมือนจอใหม่เลยใช่ไหมคราวนี้ ลองดูกัน เดี๋ยวผมยังไม่เปลี่ยนไอ้ตัวนี้ดีกว่าครับยังไม่เปลี่ยน หลอดไฟนะครับเดี๋ยวจะ กินเวลานะเอาแค่นี้พอ เมื่อกี้ผมเช็ดทำความสะอาดตัว ที่สัมผัสหมอนรองจอนะครับอย่าลืมลอกฟิล์มด้านหน้าออกด้วย ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้คือกันเป็นรอยละ เห็นไหมครับเอียงก็ไม่ค้ำแล้วเห็นไหม ด้านหลังด้วย โอเคนะครับ วางลงไปฟึบ เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับว่าฟิล์มชนิดนี้ work ไหมนะ วางคว่ำหน้าวงจรลงไปนะครับ โอเค ล็อกหน่อย อ่ะประกอบเลยนะครับ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันดูซิว่าฟิล์มชนิดนี้ work ไหมนะครับ โอเค ป้อนไฟนะครับ เป็นไงครับ เข้มน่าดูเลยใช่ไหมครับอันนี้หมอนรองจอยังไม่แน่นนะ ทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหแบบ ซูมใกล้ๆนะครับชัดไหมเพื่อนๆสุดยอดไหม ลองเอียงดูนะครับเอียงด้าน ขวา เอียงด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวผมรับของหน้าบ้านแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาแล้วมาแล้วเป็นไงครับเพื่อนๆสุดยอดไหม นะ สวยมากนะครับสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะ เนี่ยครับอันนี้คือเราใช้ฟิล์มถูกชนิดละ มันก็จะ สะอาด สะอาดตาแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทักทายเพื่อนๆด้วยนะครับ คุณลิปโป้ถามมาว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ครับของผมจอจางมองไม่เห็นแยกเป็น2อาการนะครับอาการจอจางเนี่ยต้องลองมาทำดูก่อนนะครับใส่วงจรเร่งความเข้มผมคิดค่าใช้จ่ายอยู่ที่350นะครับส่วนเปลี่ยนฟิล์มจอแบบนี้ ถ้าเปลี่ยนแบบนี้เลยนะคิดอยู่ที่650 บาทนะครับ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าผมมองเห็นคอมเมนต์ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ อ่ะ ทบทวนนะครับ เราเปลี่ยนฟิล์มทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง สาเหตุที่เราต้องเปลี่ยนฟิล์มเพราะว่าอายุมันหมดแล้วนะครับแล้วก็ เราเช็คได้จากการเอียงมองดูแต่ละ มุมของเขานะครับดูว่า ถ้าสมมุติว่าเวลาเอียงแล้วมันค้ำๆเนี่ยก็แสดงว่าฟิล์มมันหมดอายุ นะครับมันก็คือชั้นกาวเนี่ยมันหมดอายุไปแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนส่วนการเปลี่ยนเนี่ย <coughs> ถ้าเราเปลี่ยนฟิล์มแบบเดิมได้เนี่ยเราก็จะได้มิติการมองแบบเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปหาฟิล์มมาถ้าเกิดเราไปเจอฟิล์มที่อยู่ใน หน้าจอ เขาเรียกจอ LCD ใช่ไหมครับเปลี่ยนไปบางทีมันไม่ได้แบบนี้นะครับ ถ้าเลือกได้ให้ใช้ มิติเดียวกับเครื่องคิดเลขนะครับ ผมไม่รู้องศามันนะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้แบบเครื่องคิดเลขนะครับมันก็จะออกงานมันก็จะออกมาแบบนี้ดูเหมือนของเดิมนะครับคือมันดูได้หลายมุมแบบนี้แหละ นะครับ นะสวยๆแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าไงมีคำถามเดี๋ยวหลังจากนี้ inbox มาก็ได้นะครับ ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ในคลิปนี้ นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ